สวัสดีค่ะ คนรักบ้านทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับอีฟในรายการ NocNoc Choice เลือกมาให้ได้ของเด็ด เป็นรายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับสินค้าเด็ดสินค้าปังราคาโดนใจ ซึ่งจากที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย เอาเป็นว่าใครอยากได้สินค้าอะไรลอง inbox มาบอกเรานะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะรวบรวมสินค้าเด็ดๆมาให้คุณแบบไม่พลาดสัก item เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรวมไปถึงโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆจาก NocNoc ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter Line รวมไปถึงเว็บไซต์ NocNoc ดอท คอม ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป NocNoc ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ทาง App Store และ Google Play ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะจัดสินค้าเด็ดอะไรบ้างต้องไปรอชมกันค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยว่ารายการ NocNoc Choice ของเรานะคะ มีโค้ดส่วนลดพิเศษเพิ่มให้คุณ วันนี้มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้น และวันนี้นะคะเรามีสินค้าเด็ด ๆ อะไรบ้าง LG เครื่องซักผ้าฝาหน้าระบบ เอ ไอ ดี ดี ความจุซักถึง เก้า กิโลกรัม Tefal เครื่องรีดไอน้ำถนอมผ้ากำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ แอร์ Hisense รุ่น เค บี Series สามร้อยหกสิบ อินเวอร์เตอร์ขนาด เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู เลยนะคะ Homemi แปรงทำความสะอาดไฟฟ้า พร้อมหัวเปลี่ยนแบบ ห้า แบบ และที่สำคัญนะคะ เราจะมีส่วนลดพิเศษจากรายการ NocNoc Choice ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง แปดพัน บาทจำนวน หนึ่งร้อย คนมาให้คุณด้วยนะคะ โดยคุณค่ะสามารถกรอกโค้ดได้ในขั้นตอนของการชำระเงิน อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครพร้อมที่จะช็อปกันแล้ว ไปช็อปกันเลยค่ะ 안녕하세요 ชิ้นนี้ค่ะ เอาใจแม่บ้านสายเกาหลีกันบ้างกับนี่เลย LG เครื่องซักผ้าฝาหน้าระบบ เอ ไอ ดี ดี ความจุซักถึง เก้า กิโลกรัม รุ่น เอฟ วี หนึ่งสี่ศูนย์เก้า เอส ซี ดับเบิลยู ที่มาพร้อมคุณสมบัติเด่นๆ ดังนี้ค่ะ ระบบถนอมผ้าอัจฉริยะควบคุมสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน ใช้งานได้กับ Twin Wash Mini ขจัดสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังประหยัดไฟด้วยอินเวอร์เตอร์ Direct Drive ค่ะ LG เครื่องซักผ้าฝาหน้าระบบ เอ ไอ ดี ดี ความจุซัก เก้า กิโลกรัม รุ่น เอฟ วี หนึ่งสี่ศูนย์เก้า เอส ซี ดับเบิลยู จากราคาปกติค่ะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดไปเลยค่ะ ขายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษมาก ๆสำหรับคนที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษจากรายการ NocNoc Choice ให้คุณดิรีไปช็อปกันด้วยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะใส่โค้ด ซี โอ เอ็น เอ็น ซี สอง ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำสูงสุดถึง แปดพัน บาทค่ะ รีบ ๆ เลยนะคะ เพราะว่าโค้ดนี้มีจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้นค่ะ สามารถใช้โค้ดพิเศษได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบใส่เสื้อผ้ารีบๆ เอ้ย เรียบๆ ค่ะ วันนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนกับนี่เลย Tefal เครื่องรีดไอน้ำถนอมผ้ากำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ความจุแท้งน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร รุ่น ไอ ที สามสี่สี่หนึ่ง Streamer ค่ะ เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำแนวตั้งมาพร้อมกับแผงรองรีดในแนวตั้งค่ะ ช่วยให้คุณเนี่ยรีดได้อย่างง่ายดายเลย หัวพ่นไอน้ำโลหะขนาดใหญ่นะคะ ช่วยให้คุณรีดได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถปรับความแรงไอน้ำได้ถึง สาม ระดับค่ะ Tefal เครื่องรีดไอน้ำถนอมผ้ากำลังไฟ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ ความจุแทงน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร รุ่น ไอ ที สามสี่สี่หนึ่ง Streamer จากราคาปกติค่ะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลยค่ะ ขายเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และอย่าลืมนะคะ เรายังมีส่วนลดจากรายการ NocNoc Choice ให้คุณได้รีบไปใช้กันด้วยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะใส่โค้ด ซี โอ เอ็น เอ็น ซี สอง ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำ สามารถลดได้สูงสุดถึง แปดพัน บาทไปเลยค่ะ รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น สามารถใช้โค้ดพิเศษได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมีแฟนเป็นแอร์แต่ว่ายังจีบไม่ติด เอานี่ไปก่อนเลยค่ะ แอร์ Hisense รุ่น เค บี Series สามร้อยหกสิบ Inverter ขนาด เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู เลยนะคะ แอร์ Hisense รุ่น เค บี Series สามร้อยหกสิบ Inverter ขนาด เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู ตัวนี้เย็นเร็วมากๆค่ะ และยังมีประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานสูง มี HEPA Filter แผ่นกรองความละเอียดสูง ช่วยกำจัดฝุ่นและต้านเชื้อแบคทีเรียได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รับประกันคอมเพรสเซอร์ถึง สิบสอง ปี รับประกันแผงวงจร พี ซี บี Outdoor ถึง สาม ปี และยังรับประกันคอยล์เย็นให้คุณถึง สาม ปีไปเลยค่ะ อยากได้แอร์ไปอยู่ที่บ้านสมใจต้องรีบจัดเลยค่ะ กับ แอร์ Hisense รุ่น เค บี Series สามร้อยหกสิบ Inverter ขนาด เก้าพันห้าร้อย บี ที ยู จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ลดไปเลยค่ะ ขายเพียง แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น และอย่าลืมนะคะว่าเรายังมีส่วนลดจากรายการ NocNoc Choice ให้คุณได้รีบไปช็อปกันด้วยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะใส่โค้ด ซี โอ เอ็น เอ็น ซี สอง ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำค่ะ ลดสูงสุดถึง แปดพัน บาทไปเลย รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย สิทธิ์เท่านั้น ใช้โค้ดพิเศษได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ ใครที่เบื่อหน่ายการก้มๆเงยๆขัดพื้นบ้านจนบางทีค่ะหลังยอกระบมกันไปหมดเลย วันนี้นะคะเรามี Homey ค่ะ แปรงทำความสะอาดไฟฟ้า พร้อมหัวเปลี่ยนแบบ ห้า แบบที่จะมาช่วยให้การขัดพื้นเป็นเรื่องที่สนุกค่ะ Homey แปรงทำความสะอาดไฟฟ้าพร้อมหัวเปลี่ยน ห้า แบบ สามารถทำงานได้อย่างยาวนานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมแบบชาร์จไฟได้ค่ะ เวลาทำงานนะคะ สามารถต่อเนื่องสูงสุดถึง หนึ่งจุดสอง ชั่วโมงเมื่อชาร์จเต็ม มีน้ำหนักเบาค่ะ ไม่ทำให้คุณเนี่ยปวดข้อมือระหว่างใช้ด้วยนะคะ ด้วยเกรด ไอ พี เอ็กซ์ สี่ สามารถป้องกันน้ำกระเด็นได้ และเกรด ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ซึ่งสามารถทำให้ทำงานในน้ำได้อีกด้วยค่ะ มาพร้อมหัวแปรง ห้า แบบ ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยค่ะ Homey แปรงทำความสะอาดไฟฟ้าพร้อมหัวเปลี่ยน ห้า แบบจากราคาปกติค่ะ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท NocNoc Choice ของเราวันนี้ค่ะ พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาขายเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยยังมีส่วนลดจากรายการ NocNoc Choice ให้คุณอีกด้วยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะใส่โค้ด ซี โอ เอ็น เอ็น ซี สอง ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำลดสูงสุดถึง แปดพัน บาทไปเลยค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโค้ดเนี่ยเขามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น สามารถใช้โค้ดพิเศษได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ ส่วนเทปต่อไปจะมีสินค้าอะไรน่าสนใจต้องติดตามชมนะคะ ทาง Facebook และ YouTube NocNoc ค่ะ และคุณก็ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและโปรโมชั่นเด็ดๆ จาก NocNoc ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter ไลน์ และเว็บไซต์ NocNoc ดอท คอม ค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป NocNoc ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ทาง App Store และ Google Play นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ วันนี้อีฟต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ
NocNoc.